เคยสงสัยกันไหม ว่าทุกๆคืน หลังจากที่เราล้มตัวลงนอนบนเตียงนุ่มๆแล้วหลับไปนั้น จากนั้นทุกๆสิ่งภายในห้องนอนของเรามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตู้เสื้อผ้าพัดลมโต๊ะหนังสือ ทุกสิ่งจะยังเป็นปกติของมันไหม หรืออาจมีบางอย่างเริ่มเคลื่อนไหวเมื่อตอนที่เราหลับไป ฉันคิดเล่นๆว่ามันอาจจะมีแมลงหรือมีตัวอะไรออกมาวิ่งเล่นอยู่ภายในห้องนอนของเราก็ได้ มันอาจวิ่งมาข้างๆเราตอนที่เราหลับ พอเราพลิกตัวมันก็วิ่งหนี ทั้งหมดนี้ฉันหมายถึงห้องนอนของคนอื่นนะคะ แต่ห้องนอนของฉันมันไม่ใช่อย่างนั้น ฉันรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลบางอย่างที่เกิดขึ้นภายในห้องนอนของฉัน มันซ่อนอยู่ในมุมมืด ทุกๆคืน มันจะรอให้ฉันหลับไป มันถึงจะโผล่ออกมา มันทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของห้องแทนฉัน ฉันไม่ได้คิดไปเองนะคะ ฉันรู้สึกถึงการมีอยู่ของสิ่งลี้ลับที่ว่านั่นในห้องนอนของฉันจริงๆห้องนอนที่ฉันอาศัยเช่าอยู่ในปัจจุบันนี้ ฉันได้ตกลงเช่ากับพี่คนหนึ่งเมื่อ5 เดือนที่แล้ว ตอนนั้นฉันได้งานทำในตัวเมือง เลยมาเช่าห้องนี้เพราะเห็นว่ามันอยู่ใกล้กับที่ทำงานของฉันพอดี มันเป็นห้องนอนที่ค่อนข้างกว้าง อยู่คนเดียวได้แบบสบายๆเลย เตียงก็นุ่ม มีโต๊ะหนังสือให้ มีตู้เย็นให้ มีหน้าต่างบานกว้าง ทำให้บรรยากาศถ่ายเทได้สะดวกสบาย เป็นห้องที่อยู่แล้วรู้สึกสบายอกสบายใจ แต่ว่าเมื่อ5 เดือนที่แล้ว มันไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ ฉันจำได้ดีว่าในวันแรกที่ย้ายเข้ามาอยู่นั้น ฉันก็เก็บกวาดทำความสะอาดอย่างดี เช็ดถูห้องนอนจนสะอาดเอี่ยม จัดของให้เข้าที่เข้าทางเรียบร้อย จากนั้นพอตกเย็น ฉันก็ออกไปหาซื้ออะไรกินที่ตลาดหลังคอนโด พอขากลับเข้าห้องมา ฉันก็สังเกตเห็นรอยเท้าคนอยู่บนพื้นห้อง ฉันยอมรับเลยว่าประหลาดใจมาก เพราะก่อนออกจากห้องไป ฉันก็เช็ดอย่างดีแล้ว แต่ก็คิดว่าคงเป็นรอยเท้าของฉันเองนั่นแหละมั้ง จึงได้ทำความสะอาดอีกรอบ แล้วพอตกกลางคืน ฉันก็นอนไม่หลับ เพราะความที่ยังไม่คุ้นที่ ฉันนอนพลิกไปพลิกมาอยู่หลายรอบ นอนนับแกะไม่รู้กี่พันตัวแล้ว แต่ฉันก็ยังนอนไม่หลับ ฉันจึงลุกออกไปยืนมองนอกหน้าต่าง ระหว่างที่คิดอะไรไปเพลินๆอยู่นั้น ก็มีสายลมพัดมาผ่านตัวฉัน จนรู้สึกเย็นสบาย แต่เพียงแค่อึดใจเดียว จู่ๆฉันก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบขึ้นมา ขนตรงท้ายทอยลุกสู้ มันเหมือนว่ามีคนยืนอยู่ข้างหลังฉัน ฉันรีบหันขวับไปมอง แต่ก็เจอเพียงเตียงนอนที่ว่างเปล่า ฉันเริ่มรู้สึกหวาดระแวงอะไรบางอย่าง ซึ่งฉันเองก็บอกไม่ถูก จากนั้นจึงรีบเดินกลับไปนอนบนเตียงทันที แต่พอเช้าวันต่อมา ฉันก็ต้องสับสนและมึนงง เมื่อรู้ว่าตัวเองตื่นขึ้นมาตรงหน้าห้องน้ำแทนที่จะเป็นบนเตียง ฉันรู้สึกปวดหัวตุบๆ ไม่รู้ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น คำอธิบายที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด คือฉันนอนละเมอลุกมาจากเตียง จากนั้นฉันก็ไปอาบน้ำและแต่งตัวไปทำงาน โดยที่ลืมเรื่องนั้นไปเลย แต่หลังจากนั้นในทุกๆคืนที่หลับไป พอตอนเช้า ฉันจะพบว่าตัวเองมักตื่นขึ้นมาตามที่ต่างๆของห้อง ตรงประตูห้องบ้าง หน้าห้องน้ำบ้าง จนฉันเริ่มคิดว่าอาการนอนละเมอแบบนี้ มันชักจะไม่ดีแล้ว ฉันเลยตั้งใจว่าจะไปปรึกษาหมอ แต่ว่ามันยังไม่ถึงวันหยุด ฉันเลยยังไม่ได้ไป ฉันเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนของฉันที่ทำงานฟัง พอเธอได้ฟังก็อดที่จะขำไม่ได้ และบอกว่าดีแค่ไหนแล้ว ที่ฉันไม่ละเมอเดินไปเคาะประตูข้างห้อง พอฉันเลิกงานกลับมาที่ห้อง ทำธุระอะไรเสร็จเรียบร้อย ก็นอนเล่นโทรศัพท์ คิดอยู่ว่าจะเอายังไงดีกับอาการนอนละเมอของตัวเอง คืนนั้นฉันเลยชวนแก้วมาค้างที่ห้องหนึ่งคืน เพื่อให้เธอสังเกตดูอาการของฉัน แล้วแก้วก็ซื้อของกินมากินกันที่ห้อง และนั่งพูดคุยกันไป ขณะนั้นฉันก็สังเกตเห็นว่าแก้วเริ่มอยู่ไม่นิ่ง ขยับตัวไปมา ฉันเลยถามแก้วออกไป เป็นอะไรแก้ว อยู่ไม่นิ่งเลยนะ รู้สึกอึดอัดนิดหน่อยนะ อึดอัดเหรอ เดี๋ยวเราลุกไปเปิดหน้าต่างให้นะ และฉันก็ลุกไปเปิดหน้าต่างให้กว้างขึ้น ซึ่งจริงๆมันก็เปิดไว้อยู่แล้ว และฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันอึดอัดอะไรเลย จังหวะนั้นนั่นเองแก้วก็ร้องกรีดขึ้น พร้อมกับมีสีหน้าเหมือนหวาดกลัวอะไรสักอย่าง แกตกใจอะไรแก้ว แก้วชี้นิ้วไปทางห้องน้ำ และบอกว่าเห็นผู้หญิงชะโงกหน้ามาตรงประตูห้องน้ำแวบหนึ่ง ฉันเองก็มองไปที่ห้องน้ำ ก็เห็นว่าตัวเองลืมปิดไฟ และประตูห้องน้ำก็เปิดอ้าไว้ด้วย แกตาฝาดไปหรือเปล่า ดูท่าทางแก้วแล้ว ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ฉันจึงเดินเข้าไปดูในห้องน้ำ และพบว่าทุกอย่างก็เป็นปกติ และปิดไฟและปิดประตูเดินออกมา และบอกแก้วว่ามันไม่มีอะไร สบายใจได้เลย แต่แก้วก็ยังมีสีหน้าที่หวาดกลัวอยู่ เราว่าห้องแกมันแปลกๆยังไงไม่รู้อะ ตั้งแต่ที่เราเข้ามาแล้ว รู้สึกไม่ดีเลย มันไม่มีอะไรหรอกแก้ว แกคงคิดมากไปเอง เราขอกลับไปนอนที่ห้องได้ไหม เราไม่อยากนอนที่นี่แล้ว ไหนๆก็มาแล้ว ก็นอนเถอะนะ คืนเดียวเอง พอฉันรบเร้าหนักเข้า แก้วก็พยักหน้ารับแต่โดยดี หลังจากนั้นพอเรากินข้าวกันเสร็จ ก็นั่งเล่นโทรศัพท์กันสักพัก จนเริ่มง่วง จึงพากันเข้านอน แล้วแก้วก็นอนบนเตียงกับฉันนั่นแหละ เช้าวันต่อมา ฉันก็ต้องประหลาดใจ เมื่อพบว่าตัวเองตื่นขึ้นมาบนเตียง แต่ก็ไม่เจอแก้ว ฉันรีบก้มลงไปดูตรงซอกเตียงเผื่อว่าแก้วจะกลิ้งตกลงไป แต่ก็ไม่เจอ ฉันลุกไปเดินตามหาแก้วที่ห้องน้ำแต่ก็ไม่เจอเหมือนกัน สงสัยว่าแก้วคงจะตื่นก่อนฉันและกลับคอนโดของเธอไปแล้ว ฉันจึงอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานตามปกติ เมื่อไปถึงที่ทำงาน แก้วก็รีบเข้ามาคุยกับฉัน เมื่อคืนแกนอนละเมอน่ากลัวมาก น่ากลัวยังไงหรอ แล้วแก้วก็เล่าให้ฟังว่าเธอได้ยินเสียงฉันร้องไห้ และถามฉันว่าเป็นอะไรไหม แต่ฉันก็ไม่ตอบ เอาแต่นอนร้องไห้อยู่อย่างนั้น แก้วสงสัยว่าฉันคงนอนละเมออีกตามเคย เลยไม่ได้สนใจอะไร แล้วอยู่ๆฉันก็หัวเราะออกมา น้ำเสียงนั้นชวนสยองมากๆจนแก้วรู้สึกขนลุก ยังไม่พอเท่านั้น ฉันก็กระโดดลงจากเตียง จากนั้นก็วิ่งเอาหัวชนตู้เสื้อผ้าแล้วก็หัวเราะไปด้วย ตอนนั้นแก้วกลัวมากและไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เธอจึงลุกขึ้นไปรั้งตัวฉันไว้ เธอบอกว่าแรงของฉันเยอะมาก ตัวนิดเดียวแต่ไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหน จนฉันสะบัดแขนไปทีหนึ่ง เล่นเอาตัวเธอปลิวไปเลย จากนั้นฉันก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงของใครก็ไม่รู้ กูไม่ใช่เพื่อนมึง มึงออกจากห้องกูไปเดี๋ยวนี้ เท่านั้นแหละ แก้วก็รู้ได้ทันที ว่าผู้หญิงที่เธอเห็น คงไม่ใช่ฉันแน่ๆ เธอเลยวิ่งหนีออกจากห้องไปทันที พอแก้วเล่าเสร็จ ฉันก็อึ้งไปพักหนึ่ง ไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้อย่างไร ทั้งๆที่เมื่อคืนฉันก็หลับสนิท ไม่ได้รู้สึกตัวอะไรทั้งนั้น แล้วฉันก็ถามแก้วว่าไม่ได้อำกันเล่นใช่ไหม เธอตอบด้วยสีหน้าจริงจังว่าสิ่งที่เธอเล่าคือความจริง และบอกว่าผีต้องมาเข้าสิงฉัน ตอนที่ฉันหลับอยู่แน่ๆ แต่ฉันก็ยังคิดว่าคงเป็นเพราะอาการนอนละเมอนั่นแหละ มันจะเป็นไปได้เหรอที่ผีมันจะเข้ามาสิงตอนฉันหลับได้ แล้วแก้วก็เสนอว่าให้ฉันย้ายห้อง เพราะไม่รู้ว่าห้องนั้นมันมีประวัติอะไรไม่ดีหรือเปล่า ซึ่งก็ทำให้ฉันคิดหนักอย่างมาก เพราะเพิ่งจะย้ายเข้ามาใหม่ และเซ็นสัญญาเช่าไว้3 เดือนแล้วด้วย ฉันเลยยังไม่ย้ายห้องไปไหน พอหลังจากเลิกงาน ฉันก็กลับไปที่ห้อง พอเปิดประตูเข้าไป ก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันก็ปกติดีเหมือนเช่นทุกวัน นั่นยังพอทำให้ฉันรู้สึกสบายใจขึ้นมานิดหน่อย คืนนั้นหลังจากกินข้าวเสร็จ ฉันก็นอนเล่นโทรศัพท์เหมือนเคย ยิ่งเวลาดึกเข้าเท่าไหร่ พอนึกถึงเรื่องที่แก้วเล่าให้ฟัง ฉันก็รู้สึกว่าไม่อยากหลับเลย ลึกๆในใจมันกลัวบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น หลังจากที่ฉันหลับไป สุดท้ายฉันก็ฝืนร่างกายไม่ไหว มันง่วงมากจนเผลอหลับไปคาโทรศัพท์ และฉันก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก ตอนนั้นไม่รู้ไปทำอีท่าไหน ฉันถึงกลิ้งตกลงตรงซอกเตียงข้างฝา ทำให้ตัวฉันต้องมานอนอยู่ใต้เตียง และขณะที่ฉันกำลังจะคลานออกไปนั่นเอง แสงไฟที่รอดเข้ามาทางหน้าต่าง ก็ทำให้ฉันเห็นขาของผู้หญิงเดินไปเดินมาอยู่ภายในห้อง ขาคู่นั้นมันขาวซีด และเสียงคร่ำครวญของนางก็เย็นเยือกชวนผวา ทำเอาฉันขนลุกเกลียวไปทั้งตัว วินาทีนั้น ฉันรู้ตัวว่าโดนผีหลอกแล้ว และคิดว่าต้องเป็นนางที่คอยเข้าสิงฉัน ตอนที่ฉันหลับแน่ๆฉันตัวสั่นสะท้าน เหงื่อแตกพาน พยายามหายใจให้เบาที่สุด เบาจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นดังอย่างชัดเจน ขณะที่ฉันกำลังซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงนั้น จู่ๆนางก็เดินมานั่งบนเตียงและร้องไห้คร่ำครวญออกมา นั่นยิ่งทำให้หัวใจของฉันเต้นแรงมากกว่าเดิมขึ้นไปอีก ฉันภาวนาอย่าให้นางรู้เลย ว่าฉันซ่อนตัวอยู่ข้างล่างนี่ และทันใดนั้นนั่นเอง นางก็ก้มหน้าลงมามองฉันที่ใต้เตียง ฉันตกใจกลัวจนแทบบ้า เพราะภาพที่เห็นนั้น คือใบหน้าขาวซีด แก้มตอบ ดวงตาลึกโบ ผมสีดำห้อยยาวลงมา ฉันแหกปากลั่น พร้อมกับรีบคลานหนีเข้าไปด้านในสุดของเตียงทันทีและนอนขดตัวสั่นอยู่ใต้เตียงนั้นทั้งคืน วันต่อมาฉันจึงโทรหาพี่เจ้าของห้องเพื่อเล่าทุกอย่างให้เขาฟัง และขอย้ายทันที ซึ่งก็น่าแปลกที่พี่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร และดูเหมือนจะเชื่อฉันง่ายๆซะอย่างนั้น ฉันจึงถามว่าห้องนี้มันมีอะไรเกิดขึ้น จากนั้น พี่เขาก็ค่อยๆเล่าให้ฟัง ว่าเมื่อก่อนเขาอยู่กับแฟนที่ห้องนี้ แต่ว่าแฟนของเขาดันมาป่วยจนเสียชีวิตอยู่ที่ห้องนี้ เขาเลยย้ายไปอยู่ที่ใหม่และปล่อยห้องนี้ให้คนอื่นเช่า แต่ก็ไม่คิดว่าวิญญาณของนาง จะยังยึดติดอยู่กับห้องนี้ไม่ไปไหน กี่รายกี่รายที่มาเช่าห้องนี้ก็โดนหลอกกันหมด คงเป็นเพราะว่านางกับพี่เจ้าของห้อง ช่วยกันเก็บเงินจนซื้อห้องนี้ได้ และก็อยู่อาศัยกันมาหลายปีจนมีความผูกพันกับห้องนี้ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นที่ที่มีความสุขที่สุด ก่อนถึงวาระสุดท้ายของนาง พี่เขาบอกว่าเคยพูดขอร้องไปหลายรอบแล้ว แต่วิญญาณของนางก็ไม่ยอมไปไหนสักที พอเขาเล่าจบ ด้วยความสงสัย ฉันเลยเสียมารยาทถามไป ว่านางเสียชีวิตตรงที่ไหนของห้อง พี่เขาก็บอกว่าตายในห้องน้ำ พอได้ยินคำตอบนี้ ฉันถึงได้รู้ ว่าที่แก้วบอกว่าเห็นคนชะโงกหัวออกมาจากห้องน้ำมันคือเรื่องจริง และถึงว่าฉันถึงได้ไปตื่นนอนที่หน้าห้องน้ำบ่อยๆแล้ววันนั้น พี่เขาก็มาที่ห้องนี้เลย ซึ่งฉันก็ยืนรออยู่ที่หน้าห้อง พอมาถึง อย่างแรกที่พี่เขาทำ ก็คือพี่เขายืนอยู่ที่หน้าประตูห้อง จุดธูปขึ้นหนึ่งดอก และพูดเข้าไปในห้อง ทั้งๆที่ยังไม่ได้เปิดประตู ไปอยู่ด้วยกันที่ห้องใหม่เถอะนะ ปล่อยห้องนี้ให้คนอื่นได้อยู่อย่างสบายใจเถอะ ครั้งนี้ผมขอร้องจริงๆนะ ฉันได้แต่ยืนดูพี่เขาพูดอยู่คนเดียว และไม่แน่ใจ ว่าการพูดเชื้อเชิญวิญญาณแฟนของตัวเองให้ออกจากห้องแบบนี้ มันจะได้ผลหรือเปล่า แล้วก็ไม่น่าเชื่อจริงๆนะคะ จากนั้นฉันก็ได้ยินเสียงประตูห้องน้ำเปิด โต๊ะในห้องขยับดังครืด อยู่ๆลูกบิดประตูก็ขยับดังแกรก พร้อมกับประตูที่แง้มออกมาหน่อยหนึ่ง ฉันสะดุ้งตัวถอยหลังออกมาจากประตูทันที เพราะมั่นใจว่าล็อกไว้อย่างดีแล้ว มันจะเปิดเองได้ยังไง แล้วก็มีลมพัดออกมาจากห้อง ผ่านตัวฉันไปวูบหนึ่งจนขนแขนของฉันลุกสู้ ฉันเดาว่าสิ่งที่ฉันเพิ่งจะได้สัมผัส อาจเป็นวิญญาณของนาง และไม่แน่ใจว่าที่ผ่านมา นางกำลังรอแฟนของนางมาเรียกไปอยู่ด้วยหรือเปล่า และพี่เขาก็บอกว่าจากนี้คงจะไม่มีอะไรแล้ว แต่ถ้าไม่อยากอยู่ที่ห้องนี้แล้วจริงๆก็ไม่เป็นไร และด้วยความที่ฉันเองก็ยังไม่มีเงินที่จะย้ายห้อง เลยบอกพี่เขาไป ว่าจะขอลองอยู่อีกสักพักดูก่อน ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นจะรีบโทรบอก แล้วหลังจากนั้น ฉันก็อยู่ที่ห้องนี้ยาวมาจนถึงปัจจุบัน โดยที่ไม่ได้เจอผีหลอกอีกเลย